เลสเตอร์ซิตี้มองกองหน้าดาวรุ่ง กิฟต์ ออร์บานแข้งวันเดอร์คิดเบลเยียม สโมสรเลสเตอร์ซิตี้ตกเป็นข่าวว่ากำลังสนใจแข้งวันเดอร์คิดกิฟต์ ออร์บาน กองหน้าชาวไนจีเรียวัย 20 ปี ของทีมเกนทีมในศึกเบลเยียมโปรลีก ที่มีผลงานที่โดดเด่นจนนักวิจารณ์หลายรายเชื่อว่าเขาอาจตามรอยแข้งดังไนจีเรียรุ่นใหญ่ ล่าสุดออร์บานยิง 4 ประตูในช่วง 40 นาทีครึ่งหลัง ในเกมลีกสูงสุดเบลเยียมเมื่อเร็วๆนี้ เป็นการพิสูจน์ให้เห็นว่าวิกเตอร์โอซิมเฮนไม่ใช่ดาวยิงชาวไนจีเรียคนเดียวที่ทำผลงานได้โดดเด่นในฤดูกาลนี้ จากรายงาน กิฟต์ ออร์บานทำไปแล้ว 7 ประตู จาก 5 เกมในโปรลีก โดยล่าสุดเบนจาคอบนักข่าวของกิฟมีสปอร์ต เผยว่าเขาเป็นนักเตะที่กำลังได้รับความสนใจจากทั้งเลสเตอร์ และลีดยูไนเต็ด ซึ่งนักเตะรายนี้ฉลาดและเล่นฟุตบอลได้อย่างยอดเยี่ยม แถมยังมีอายุน้อยที่สามารถพัฒนาไปได้อีกไกล และนักเตะยังมีเป้าหมายที่จะย้ายทีมไปร่วมเล่นในพรีเมียร์ลีก